ท่านผู้ชมก็คือ เก็บจากเพื่อนเลยให้เพื่อนไปฆ่าเรียบร้อยอ้าวได้7วัดโดนหักหัวคิว เอ๋ย
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน 100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้ว เย้ท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะพาไปนะครับ ไปหาโทเค็นอ่ะเตะเดบอลสักรอบนึงท่านผู้ชม เอ้ย ใจจริงมันน่าจะมีอะไรที่กดแล้วตัวละครมันเต้นเองเฉยๆนะ <laughs> ก็จะพาไปหาโทเค็นนี้กันนะครับท่านผู้ชมคิดดับรับเลยนะครับ คิดดับข้ามกาลเวลานะท่านผู้ชม เป็นโทเค็นข้ามกาลเวลานะครับ เพื่อแลกกระเป๋านี้นะครับท่านผู้ชมดู กระเป๋าโคโน่นะเหมือนจะเป็นกระเป๋าผู้หญิงนะตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคุณผู้ชมสวยมากนะครับ เหมาะสำหรับสายฟรีจริงๆแล้วก็มีตัวปืนตัวอะไรอีกมากมายครับคุณผู้ชม กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราลงไปเล่นนะครับ สังหารศัตรูแล้วก็เก็บกล่องโทเค็นจากกล่องศพ ซึ่งโหมดที่ผมเล็งไว้นะครับ แน่นอนว่าโหมดใส่เดียวมันไม่มีกล่องศพให้เก็บครับคุณผู้ชม โหมดมีดบิน ก็ไม่มีกล่องศพให้เก็บนะจำได้มีกล่องศพปะวะ เหมือนโหมดตายเกิดจะง่ายสุดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองโหมดตายเกิดก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าโหมดตายเกิดได้เดี๋ยวก็ไปเล่นโหมดตายเกิดกัน
หิวข้าว จังเลย นี่ด้วยนี่ด้วยได้นี่ด้วย
Easy ไปหนึ่งศพนะครับท่านผู้ชม โอเคครับได้โทเค็นจริงด้วย
มาหาหน่อยมาหาหน่อย
ก็สรุปว่าโหมดตายเกิดน่าจะดีสุดนะเพราะว่าเขาน่าจะไปเกิดแล้ว ไม่ใช่โหมดตายเกิดจริงวะเนี่ย ทำไมเหมือนมันตายมันไม่เกิดเลย โหมดตายเกิดเดี๋ยวผมว่าผมเข้าโหมดถูกนะ ศัตรูคืนชีพมาแล้วความถูกโฆษณาขายนู่นขายนี่ ตายไปซะไอ้น้อง โทเค็นต้องเป็นของกู ตอนนี้เก็บโทเค็นได้7อัน ใครยิงไม่รู้ เข้าไปหามันก่อน นี่ไงโดนไปหนึ่งลูก แตกสิมึง อ้าวจังหวะนี้ชนะเก็บโทเค็นครับคุณผู้ชม ต่อให้มี barrier นี้ถ้าโดน M79 ไป barrier ก็แตกนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเกิด barrier นี้ขึ้นอ่ะคือเราจะยิงเขาไม่ได้เขาจะยิงเราไม่ได้แต่ M79 ทะลุ barrier แล้วโทเค็นที่ผมได้วันนี้ก็คือ8ลูกนะคุณผู้ชมก็คือเก็บจากเพื่อนเลยให้เพื่อนไปฆ่าเรียบร้อยอ้าวได้7วัดโดนหักหัวคิว เอ๋ย ว่าจีหักหัวคิวผมมาครับคุณผู้ชม หวยได้โทเค็นแค่7ลูกเองโอ้เสียดาย สรุปโหมดตายเกิดเก็บง่ายกว่าถ้าเรามาเป็นตี้4คนแล้ววิ่งล่าคนเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายมากครับแต่พอดีว่า ตี้ผมฆ่าตัวตายไป1คนออกไป1คนครับก็ได้มา7อันได้มา9เอ้ย9อันโอเคครับได้มาละ เมื่อกี้ได้มา7นะครับคือตอนแรกผมไปเล่นตาแรกอ่ะผมเผลอกดผิดไอโหมดตายเกิดมันจะมีคำสั่งหนึ่งก็คือเกิดทันทีกับไม่เกิดนะครับเกิดไม่ได้นะครับไอเกิดไม่ได้คือมันไม่ให้เราเกิดเลยนะถ้าเรากดปุ๊บอะเราจะทำอะไรไม่ได้ต้องออกจากเกมเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไรนะครับ ก็ว่า อย่าพยายามอย่าไปกดโดนมันครับคุณผู้ชมก็เมื่อเราเก็บครบ25อันนะครับเราก็จะได้นี่ครับกระเป๋านี้ไปนะครับ ทีนี้ก็ไปเล่นกันเอานะครับคุณผู้ชมก็แนะนำจะเล่น 4-4 ก็ได้ครับถ้าเกิดใครเบื่อโหมดตายเกิดขี้เกียจวิ่งหาคนก็เล่น 4-4 ครับก็จบง่ายแล้วก็ได้ของเยอะเหมือนกันตายเกิดก็ดีครับถ้าเกิดมันคนเยอะๆมันจะมันนะครับคุณผู้ชมแต่นี่คนมันน้อยไปหน่อยนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยเดี๋ยวผมไปเล่นเอาให้ครบแล้วผมก็ไปแลกเอานะครับคุณผู้ชม ไปแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆหรือว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยครับจะได้ไม่พลาดกันนะบ๊ายบาย